ที่ลูกเหนื่อย วันที่ลูกเหนื่อย ลูกหญิง ลูกชายที่แม่รัก ถ้าวันไหน ลูกรู้สึกอ่อนล้า ให้รู้ว่า การพักไม่ใช่การแพ้ แม้โลกจะบอกให้ลูกสู้ต่อ แม่ขอให้ลูกรู้ว่า การหยุดพักเพื่อหายใจ คือสิ่งที่นักเดินทางทุกคนต้องทำ และเมื่อพร้อม ลูกจะลุกขึ้นเดินต่อไปได้อย่างเข้มแข็งกว่าเดิม